เสิร์ฟตีเน็ตนะครับ Second serve เกม ตอนนี้สกอร์เท่าไหร่ 3-1 อันนี้เป็นรายการถ่ายทอดสดนะ 15-0 3-1 15-0 Out 15 เท่า Out 30-15 นี่เป็นรายการแข่งเทนนิสระหว่างรุ่น 80 นะครับ กับรุ่น 71 30-15 40-15 Out เกม 1-4 นะครับ ตอนนี้รุ่น 80 นำอยู่ 4-1 ครับ รุ่น 71 เป็นฝ่ายเสิร์ฟ หลบข้ามหัวครับ สวยงามครับ วิ่งไปตีแบ็คแฮนด์ต้อง ถ้าเราวิ่งขนาน นะหรือเราวิ่งถอยหลังต้องตีแรงกว่าเดิมนะครับ ถ้าไม่แรงกว่าเดิมก็ติดเน็ตแน่นอน15 เท่า 30-15 ลูกนี้เหนือความคาดหมายครับก็เลย เช็คออกนะครับ โอเค second serve แชงครับ 30-15 เข้าไม่ถึงบอลนะฮะถ้าเข้าถึงบอลก็จะได้วงพอดี เกิดจาก ขี้เกียจวิ่งเข้าไปนะครับ ถ้า ตั้งใจวิ่งเข้าไป ลูกนี้ ยิงแบบ close stand ได้เลย ฝ่ายนั้นเสิร์ฟ อาจจะประสิทธิภาพการเสิร์ฟไม่รุนแรงเท่าไหร่30 เท่าครับ รุ่น ฟันสไลด์ วอลเล่ โอ้โห น่าเสียดายมากครับอยู่ เหนือเน็ตแล้วนะครับไม่สามารถที่จะตะปบลงไปได้นะ ตาอาจจะละจากบอล โอ้โหแบ็คแฮนด์สวยครับ สวยครับ แบ็คแฮนด์สวยครับ โอ้เรียบร้อยครับลูกนี้ ใครอยู่เหนือเน็ตก็ได้เปรียบครับ เพราะนั้นต้องชิงเพื่อที่จะขึ้นไปอยู่เหนือเน็ต3 3 1 4 1 4 2สวยงามครับ forehand inside out ลงเส้นครับ 15-0 บอลลูนนะฮะชื่อบอลลูน รุ่น80ไม่ใช่อายุนะฮะ เสิร์ฟสวยครับ 30 0 13 love โอ้โห แบ็คแฮนด์สวยครับ 40-0 Second serve เทนนิสนี่ถ้าโยนไม่ดีสามารถโยนรับโยนใหม่ได้นะครับ เสิร์ฟดีครับ ฟันครับ โอ้โห ถูกดักได้ สวยงามครับแบ็คแฮนด์ เอาได้ไหม ไม่ทันเอาทันครับ ทันครับ อาจจะเป็นเพราะว่ากลัวยิงโดนตากล้อง <laughs> กลัวสแมัชโดนตากล้องใช่ไหม <laughs> ตากล้องต้องหลบแล้วครับ เพราะว่าเกมกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มครับ